ก็สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ เป็นการสอน ชดเชยอีกหนึ่งวัน นะครับ สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้ครูจะสอนในเรื่อง ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต นะครับ และจะเน้นในเรื่องการจำแนกกลุ่มสัตว์นะครับ การจำแนกกลุ่มสัตว์ เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้ก็ขอให้นักเรียนนะครับได้ ตั้งใจนะครับในสิ่งที่ครูกำลังจะ สอนนะครับ นั่นคือการจำแนกกลุ่มสัตว์นั่นเองนะครับ การจำแนกกลุ่มสัตว์นั้นนะครับ เราจะแยกเป็นประเภทนะครับ เราจะแยกเป็นประเภทนะครับ การจำแนกประเภทของสัตว์นะครับ ประเภทแรกนะครับ เป็นประเภทใหญ่ๆนะครับ นั่นคือ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะครับ กับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ เราจะแยกได้ได้ได้สองประเภทเท่านั้น นะครับ ก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสัตว์ที่มี กระดูกสันหลังก่อนนะครับ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนั้นจะแบ่งได้ ห้าประเภทนะครับนักเรียน ได้แก่หนึ่ง กลุ่มปลานะครับ สอง กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก หรือบางคนอาจจะเรียกว่าสัตว์ ครึ่งน้ำครึ่งบกนั่นเองนะครับ สาม กลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนะครับ สัตว์เลื้อยคลานก็จะแยกก็จะแบ่งออกเป็นสอง ชนิดอีก ชนิดเลื้อยกับชนิดคลานนะครับ สี่กลุ่มนกครับ บางทีเราอาจจะเรียกกลุ่มนกนี้ว่ากลุ่มสัตว์ปีกนะครับ สัตว์ปีก ห้ากลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นะครับจำให้ได้นะครับ สัตว์กระดูกสันหลังแบ่งออกเป็นห้าประเภท ได้แก่หนึ่งกลุ่มปลาสองกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกสามกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานสี่กลุ่มนกห้ากลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ต่อมาครับนักเรียนมาดูสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ คือกลุ่มนี้ แบ่งได้เจ็ดประเภทอ่าแบ่งได้เยอะกว่าสัตว์มีกระดูกสันหลัง นะครับ แบ่งได้เจ็ดประเภทได้แก่อะไรบ้างหนึ่ง ฟองน้ำ สอง สัตว์ที่มีลำตัวกลวง สาม หนอนและพยาธิใบไม้ สี่ สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง ห้า สัตว์ทะเลผิวขรุขระ หก หอยและหมึกทะเล เจ็ด สัตว์ที่มีขาเป็นข้อ นะครับ สังเกตได้ว่า สัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยเราจะค่อนข้างที่จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับส่วนสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ เราอาจจะ มีทั้งเคยเห็นและก็ไม่เคยเห็น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะครับ ทีนี้ครูจะมาอธิบายนะครับว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังนั้นเป็นอย่างไรนะครับ สัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ เป็นสัตว์ที่มีกระดูก มีกระดูกนะครับ เรียงต่อกันเป็นข้อข้อ มีกระดูกแล้วก็เรียงต่อกันเป็นข้อข้อ ทำหน้าที่เป็นแกนกลางครับอยู่ภายในร่างกาย นะครับแบ่งเป็นห้าประเภทเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วนะครับกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มปลานะครับ ปลานี่จะสัตว์อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงเอ่อเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับนักเรียนปลาจะเป็นสัตว์เลือดเย็น นะครับสัตว์เลือดเย็นหมายความว่า อุณหภูมิในร่างกายนี่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลย นะครับซึ่งต่างจากสัตว์เลือดอุ่น นะครับสัตว์เลือดอุ่นนี่อุณหภูมิในร่างกายจะจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้ กลุ่มปลาก็ได้แก่ปลาชนิดต่างๆนั่นแหละครับเยอะแยะมากมาย นะครับ กระดูกของปลาเราจะไม่เรียกว่ากระดูกนะครับเราจะเรียกว่าก้าง นะครับเพราะนั้นก้างก็คือกระดูกนั่นเอง นะครับ ต่อมาครับกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก หรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ก็แล้วแต่ นะครับจะเรียกนะครับตามความถนัด สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับให้สังเกตว่า อาจจะเป็นสัตว์เลือดเย็นเหมือนกัน มีขาสองคู่ ไม่มีขนนะครับ ไม่มีขนไม่มีคอด้วย นะครับผิวหนังบางแล้วก็ไม่มีเกล็ด ตาโปนและกลมมีหูแต่ไม่มีรูหูครับ มีรูจมูกอยู่ด้านบนของปาก มีฟันซี่เล็กๆอ่ามีฟันซี่เล็กๆเห็นไหมครับ มีฟันซี่เล็กๆเช่น กบเขียด คางคก และอึ่งอ่าง นะครับกบเขียดคางคกและอึ่งอ่างพวกนี้ จะมีผิวหนังเปียกชื้นด้วยนะครับมีผิวหนังเปียกชื้นถ้าผิวหนังแห้งเมื่อไหร่ก็คือ สัตว์ชนิดนี้ก็ ก็จะเริ่มตายแล้วนะครับ เพราะนั้นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับให้นักเรียนสังเกตไปที่กบ นะครับ เขียด อะไรที่มีลักษณะคล้ายกบคล้ายเขียดแล้วก็ มีผิวหนังเปียกชื้นนะครับนั่นคือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ ไม่ใช่เต่าไม่ใช่จระเข้นะครับเต่าและจระเข้จะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ โอเค ต่อไปครับ กลุ่มสัตว์เลื้อยคลานครับ กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานก็เป็นสัตว์เลือดเย็นเหมือนกันนะครับ นี่เมื่อกี้ครูพูดว่ากลุ่มเต่ากลุ่มจระเข้อยู่ตรงไหน นะครับ กลุ่มเต่ากับจระเข้ก็เป็นกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองนะครับ อยู่ในน้ำก็ได้ อยู่บนบกก็ได้เหมือนกัน แต่จะอยู่ในกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนะครับ จระเข้จะเป็นกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานที่อยู่ในประเภท คลานนะครับ เต่าก็อยู่ในประเภทคลาน ส่วนงูนะครับอยู่ในประเภท เลื้อยนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานจะจะจะมี อ่าก็จะจำแนกออกมาได้อีกว่าเป็นกลุ่มเลื้อยหรือกลุ่มคลานนั่นเองนะครับ ต่อมา กลุ่มนก อ่ากลุ่มนกหรือกลุ่มสัตว์ปีกเนาะ เป็นสัตว์เลือดอุ่นแหละอ่าเป็นสัตว์เลือดอุ่น มีขาสองขา มีเกล็ดที่ขา มีปีกนะครับ ร่างกายปกคลุมไปด้วยขนเป็นแผงและปุย นะครับ อย่างเช่น นก เป็ด ไก่ นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ต่อมาครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นะครับ หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมก็ได้นะครับ ก็จะเป็นสัตว์เลือดอุ่นเหมือนกันครับ มนุษย์ของเราก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วย นมนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะพิเศษครับ ตัวเมียหรือเพศเมียนะครับ ตัวเมียหรือเพศเมียนะครับ ก็จะมีต่อมน้ำนมนะครับ ต่อมน้ำนม นะครับ มี ขนแบบเส้นปกคลุมตามร่างกาย มีใบหู เช่นหนูกระต่ายช้าง อ่าแล้วมีอะไรอีกนักเรียน อ่าเยอะแยะอ่าวาฬด้วยไหมวาฬ วาฬก็เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกันนะครับ แต่นมของวาฬนั้นจะค่อนข้างเหนียวนะครับ ไม่เหมือนนมของ ของคนนะครับ นมของวาฬจะเหนียวคล้ายๆกับนมข้น นะครับ เวลาปล่อยนมออกมาให้ลูกกินเนี่ย นะครับ เมื่อโดนน้ำทะเลแล้วมันจะนมจะได้ไม่แตกออก น้ำนมจะได้ไม่แตกออกจากกันนะครับ เพราะฉะนั้นนม นมของวาฬนี่จะจะเหนียวแล้วก็ข้นนะครับ เพราะฉะนั้นวาฬก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ คนสุนัข วัวนะครับ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ทีนี้ครับเรามาดูสัตว์ที่ ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูก สัตว์พวกนี้ไม่มีกระดูกเลยนะครับ ในร่างกายเนี่ยไม่มีโครงสร้างที่เป็นกระดูกเลย นะครับ ลำตัวมีลักษณะอ่อนนิ่มครับ ลำตัวมีลักษณะแบ่งได้เจ็ดประเภทนะครับ ประเภทแรกคือฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำนักเรียนสังเกตดูฟองน้ำอ่าฟองน้ำนี่จะมีรูพรุนครับ จะมีรูพรุนไว้สำหรับ พวกพวกปลาที่มีตัวขนาดเล็กก็จะเป็นที่หลบซ่อนของปลา นะครับ ฟองน้ำเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายพืชด้วย ลำตัวเป็นโพรงนะครับ จะมีช่องอยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้ นะครับ จะมีช่องอยู่ด้านบน เป็นโพรงนะครับ ข้างในข้างข้างในจะกลวงนะครับ ต่อมาครับนักเรียนมาดู สัตว์ที่มีลำตัวกลวงนะครับอ่าอย่างเช่นพวกแมงกะพรุนนะครับ พวกแมงกะพรุน ข้างในเนี่ยถ้าผ่าดูนี่นะครับ ถ้าผ่าดูปุ๊บก็จะอ่าภายในลำตัวเนี่ยตรงตรงกลางก็จะมีมีโพรงนะครับอ่าต่อไปนะครับ พวกหนอนและพยาธินะครับหนอนและพยาธินะครับลำตัวนิ่มกลมยาวไม่มีขาผิวเรียบ ไม่เป็นปล้องอย่างเช่นพวกหนอนตัวแบนนะครับพวกนี้จะพบพบได้ค่อนข้างยากครับ บางทีเราจะเราจะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับ ในการส่องดูนะครับ จึงจะเห็นหนอนตัวแบนพวกนี้นะครับ ต่อมาครับ สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องนะครับ อย่างเช่น ไส้เดือนดินนะครับ ไส้เดือนดิน ไส้เดือนนี่จะมีสองเพศในตัวเดียวกันนะครับ นักเรียนเคยเห็นลักษณะของไส้เดือนเนาะว่ามันจะมีปล้องตามลำตัวของมันนะครับ ต่อมาครับเป็นสัตว์ทะเลผิวขรุขระนะครับ สัตว์ทะเลผิวขรุขระอ่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นพวกดาวทะเลเราจะไม่เรียกว่าปลาดาวนะครับ เราจะเรียกว่าดาวทะเลนะครับ เคยเห็นไหมครับอ่าสวยงามมากครูเคยไปเที่ยวทะเลแล้วก็เห็นดาวทะเลนี่แหละอยู่อยู่ตามชายหาดนะครับ มันไม่มีชีวิตแล้วนะครับ แต่เห็นมันเกยอยู่ที่ชายหาดนะครับ ก็จับดูลักษณะก็ค่อนข้างแข็งแล้วก็ผิวขรุขระนะครับ ต่อมาหอยและหมึกทะเล หอยและหมึกทะเลนะครับ ก็อย่างเช่นพวกหอยหอยต่างๆ หอยก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิดสอง สอง สองประเภทนะครับ หอยแบ่งออกเป็นสองประเภท คือหอยกาบเดี่ยวกับหอยกาบคู่นะครับ ไม่มีกระดูกนะครับ แล้วก็หมึกทะเลนะครับ อย่างเช่นหมึกยักษ์หรือหมึกที่เรารับประทานกันโดยทั่วไปครับ ต่อมาครับสุดท้ายเลยนะครับ เป็นสัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะครับ ก็พวกนี้จะเป็นพวกของกลุ่มแมลงนะครับ แมลงชนิดต่างๆนะครับยกตัวอย่างแมงป่องนะแมงป่องจะมีขาเป็นข้อเห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับพอจะเข้าใจเนาะก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับได้ตั้งใจเรียนนะครับ และก็ทำใบงานที่ครูให้นะครับ ให้เรียบร้อย พร้อมตกแต่งระบายสีให้สวยงาม และนำไปส่งในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า นี้ให้เรียบร้อยทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนได้เรียนอย่างมีความสุขนะครับ เรียนดีมีคุณธรรมสู้ๆนะครับ นักเรียนทุกคน ครูก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย